ดีค่ะมื้อนี้ยายท้องเฮ็ดกับข้าวจ้าสิอันอันอันสับไก่ผัดกะเพราพะนะมาเบิ่งเด้อค่ะเฮ็ดจังได
เจ้าหุงข้าวไป
หุงแล้วเรียบร้อย บัดนี้ก็สิสับไก่ เอาไก่ออกมา นี่ไก่ออกมาได้อบัด ไก่ก็มันดากมันเด้อพี่น้องเอาดากเดียวพอ หลายดากมันสิ มันสิอันนั้นแหม มันสิบ่ประหยัดแหม อันนี้ก็สับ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  มีดก็บ่เข้า สับไก่ ไก่ผัดกะเพรา คุณหมอกินจ้า ซ้ายเป็นหมอได้จ้า ซ้ายยายท้องเป็นหมอเด้
หมอดู <laughs> หมอดู ก็หมอดาว สิเป็นหมอลำจะเสียโอ้ยฟัง โอ้ละนอพูดอะคือบ่หมอลำไงดินี่
ลูกชาย ลูกชายยายท้องเป็นหมอได้จ้าผู้ใดอยากเป็นลูกไผ่มาเด้อ แต่ว่ายายท้องเป็นคนขี้ถี่เนี่ยจักหน่อย มาอยู่กับยายต้องทับใจ ขี้ถี่หรอกวะ ขี่มากินก็ สับไก่กันเลยจ้าพอแล้วค่ะ เทน้ำมันใส่จ้า น้ำมันนิดหน่อยนะ ถ้าใครอยากได้ฝีมือยายทอง นี่ใส่ลงไป พริกเด้อจ้าพริกพริก ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายผู้ใดมักบ่เผ็ดก็ใส่น้อยพริกใส่ลงไปเลยค่ะมีบักพริก ไอ้ต้นเห็ดกินจังซี่นะตามภาษาบ้านนอก แต่ว่าสิเป็นแม่ค้าอยู่เด้อค่ะ ไอ้ท้องที่ขายก๋วยเตี๋ยว <coughs> มาอุดหนุนยายท้องเลยเด้อ มานี่ก็เตรียม อันนี้ซอสเด้อจ้ะ ซอสฝาเขียวเบิ่ง <coughs> ใส่ซอสลงไป พูดอ่ะ <coughs> ใส่ไก่ลงไป ใส่สีเสียงน้ำ
คนให้เข้ากัน
คนได้จ้ะ
เอาใหม่แล้วใหม่แล้ว
น้ำหยอดน้อยหนึ่งเลยค่ะ น้ำตาลพอประมาณ
ปูนน้ำตาลหลายขึ้นยัง
บ่หลาย อันนี้ใส่น้อยเสียบน้อยเด้อจ้ะใส่หลายเสียบหลายอันนี้ชูรส อันนี้ชูรสเด้อจ้ะเด้อ ใส่อย่างนี้แล้ววะ เกลือด้วยจ้ะเกลือนิดนึงเกลือนี่เป็นเกลือไอโอดีนนะคะถ้าใครไม่กินไอโอดีนมันจะสาดสารไอโอดีนจะเก็บกระจ้องกระแจ้ง น่องก็นั่ง อันนี้ใบกะเพรานะคะพอประมาณแล้วก็ใส่กะเพราลงไป เลยพี่น้องจะลืมนี่เก็บมาจากสวน เก็บมาจากสวน หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย วันนี้ค่ะ วันนี้ยายท้องเสียวฝาหม้อปิดเด้อจ้าฝาหม้อ ปิดจึบเดี๋ยวพอประมาณก็ออก เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็ติดตักใส่จาน ก็คลิปหน้าพ้อกันไหมได้อค่ะเด้อคลิปนี้คือผัดกะเพราไก่
เอาโชว์ดู
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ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 บ๊ายบาย
<laughs>